ทำนายลักษณะท่านผู้เกิดปีมะเส็งงูเล็ก ท่านว่าชายหญิงใดเกิดปีมะเส็งธาตุไฟ ชันษาเป็นมนุษย์ผู้ชาย มิ่งขวัญสิงอยู่ที่ต้นโพหรือต้นลัง ลักษณะในการทำนาย ท่านผู้เกิดปีมะเส็ง สิริตกอยู่ที่ท้องพรหม สุขเป็นปาก มักเจรจาพาทีโอ้อวด คุยโม้ถือความมั่งมีสีสุข ร่ำรวยของตนหรือของพี่น้องของตนให้คนอื่นๆทั้งหลายฟัง บางเรื่องไร้สาระ บางครั้งเจรจามากๆในทางกามคุณ เป็นชายมักเจ้าชู้ เป็นหญิงมักอาภัพคู่ครอง อาทิตย์เป็นใจ ท่านว่าเป็นคนใจร้อนรน อารมณ์รุนแรง โกรธง่ายโดยไม่มีเหตุผล มักมีทิฏฐิมานะ ทรนงตัวมาก ทำบุญกับใครๆมักทวงบุญทวงคุณ แต่มักมีปมด้อย พลาดท่าเสียทีเพศตรงข้ามเสมอๆไม่เข็ดหลาบ พุธเป็นที่นั่ง ท่านว่ามักมากในกามารมณ์ เป็นชายท่านว่ามักผิดลูกเมียท่าน ไม่สู้จะคำนึงถึงศีลธรรมเลย เป็นหญิงมักอาภัพผัว หาได้ไม่ดี จะหาดีก็ไม่ได้ เสากับจันทร์เป็นมือ ท่านว่ามักทำงานรวดเร็วร้อนรน แต่ทำอะไรอะไรได้ดี นับว่าเป็นคนมีฝีมือคนหนึ่ง เป็นชายมักปากว่ามือถึง มีเสน่ห์น่ารักน่าสงสาร เป็นหญิงมักใจง่าย เชื่อคารมเพศตรงข้ามโดยขาดเหตุผล อังคารกับพฤหัสบดีเป็นเท้า ท่านว่าเกิดที่นี่มักไปตั้งถิ่นฐานบ้านช่องได้ที่อื่น ชอบเล่ร่อน เป็นชายมักชอบโยกย้ายซัดเซพเนจรได้ดี เป็นหญิงมักติดตามคู่ครองจนสุขภาพเสื่อมโทรม เมื่อเด็กจะได้รับความลำบาก จะได้ดีมีความสุขเมื่อวัยชรา ท่านผู้เกิดปีมะเส็ง ถ้าเกิดเวลากลางคืนไม่ดีเลย จะเหนื่อยกายลำบากใจ เพราะการทำมาหาเลี้ยงตัว ถ้าเกิดเวลากลางวันดี แต่มักมีคนมารบกวนรังแกหาความเดือดร้อนให้เสมอๆ ได้ปางเมื่อพระภูริทัตลามารดาจากเมืองนาคามาจำศีลอยู่ที่จอมปลวก มีนายอารัมพายมานำตัวไปให้ตัวเองต้องเดือดร้อน ท่านผู้เกิดปีนี้ ถ้าจะออกแสวงหาทรัพย์สินเงินทอง ให้ไปบอกกล่าวกับไม้โพ หรือไม้ลังที่มิ่งขวัญสิงอยู่นั้น จะได้สมปรารถนาและอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ท่านผู้เกิดปีมะเส็ง เดือนห้า เดือนหก เดือนเจ็ด ได้แก่งูเห่าตาลานธาตุไฟฟ้า ท่านว่าทำราชการพอเสมอตัว นิสัยที่แท้จริงชอบร่าเริงสนุกสนาน อยากหางานที่เป็นอิสระ ทำเลือกสวนไร่นาพอประมาณ ไม่สู้จะมีผลผลิตดีนัก ถ้าค้าขายดำเนินธุรกิจดี จะมีลูกค้ามากมายซื้อขายคล่อง ท่านผู้เกิดปีมะเส็ง เดือนแปด เดือนเก้า เดือนสิบ ได้แก่ งูกระด้าง ธาตุไฟคนสุม ท่านว่าเป็นคนใจหนักแน่น ไม่ชอบขอร้องความช่วยเหลือจากใครๆง่ายๆ มีสติปัญญาดี รู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมคนทั่วไป ทำราชการไม่สู้จะก้าวหน้าเพราะประจบไม่เป็นทำเลือกสวนไร่นาหรือค้าขายดีพอเลี้ยงตัวได้ท่านผู้เกิดปีมะเส็งเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองเดือนหนึ่งได้แก่งูดินธาตุไฟฟ้าหินท่านว่าเป็นคนใจบุญใจกุศลมีวาสนาดีทำราชการก็รับอาสาเจ้านายดีมีทางก้าวหน้าเป็นใหญ่หากคิดทำเลือกสวนไร่นาหรือค้าขายก็จะมีกำไรเลี้ยงตัวได้ฐานะการเงินพอประมาณท่านผู้เกิดปีมะเส็งเดือนสองเดือนสามเดือนสี่ได้แก่งูเหลือมธาตุไฟในแก้วท่านว่าเป็นคนใจบุญใจกุศลจะมีลาภประสบโชคดีในการเดินทางเสมอเสมอรับราชการจะก้าวหน้าเพราะอาสาเจ้านายดีเป็นที่รักใคร่ของคนทั่วไปแม้จะทำเลือกสวนไร่นาหรือค้าขายก็จะเจริญมีผลกำไรดีชะตาคนเกิดปีมะเส็งทำนายตามลักษณะวันวันอาทิตย์งูไฟไหม้หนีลงน้ำมักจะลำบากเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยไม่สู้ดีวันจันทร์งูสิงมักชอบสนุกสนานล่าเริงดีปานกลางวันอังคารงูเหลือมออกหากินมักเป็นทุกข์ในการเลี้ยงชีพมิสู้ดีวันพุธงูสาธารณะมักชอบอาสาจนตัวเองเดือดร้อนมิสู้ดีวันพฤหัสบดีงูเฝ้าขุมทรัพย์มักเป็นคนมีความสุขมีทรัพย์มากดีนักแลวันศุกร์งูเทพารักษ์มักเป็นใหญ่เชื่อโชคลางใจบุญดีนักแลวันเสาร์งูเล่นชู้มักมากชู้หลายคู่ครองเจ้าสำราญใจนักเลงดีเสมอตัวทำนายลักษณะวันเดือนต่างๆในปีมะเส็งท่านผู้เกิดวันอาทิตย์วันเสาร์หรือเดือนห้าเดือนสิบเอ็ดได้แก่คนขี่งูท่านว่าผู้นั้นจะมีอำนาจวาสนามีข้าทาสบริวารมากผู้คนกลัวยำเกรงทำราชการงานหลวงดีแต่มักมีใจคอดุร้ายปากจัดใช้อำนาจในทางไม่สู้จะเป็นธรรมนักท่านผู้เกิดวันจันทร์หรือเดือนหกเดือนสิบสองได้แก่พระยาเดินทางตรวจราชการท่านว่าผู้นั้นจะมีคนรักใคร่เคารพยำเกรงมีใจเป็นธรรมเป็นที่คุ้มครองคนทั่วไปได้ดีมากจะอยู่แห่งหนตำบลใดมักมีความสุขสบายแต่เป็นคนอยู่นิ่งเฉยไม่ได้เพราะชอบเดินทางหรือชอบไปเที่ยวต่างแดนท่านผู้เกิดวันอังคารหรือเดือนเจ็ดเดือนหนึ่งได้แก่คนทะเลาะวิวาทกันท่านว่าผู้นั้นเกิดมามักจะขี้โลกบิดามารดาแยกกันมักจะมีเรื่องขึ้นลงขึ้นศาลให้วุ่นวายใจอยู่เสมอเสมอเป็นชายจะมากชู้หลายเมียขี้โลกเป็นหญิงจะอาภัพคู่ครองไม่เป็นที่พอใจของผัวท่านผู้เกิดวันพุธหรือเดือนแปดเดือนสองได้แก่พระยานั่งแท่นท่านว่าผู้นั้นจะมีอำนาจวาสนาดีจะมีทรัพย์บุตรบริวารมากทำราชการจะได้เป็นใหญ่กว่าคนทั้งปวงทำเลือกสวนไรนาจะมีผลผลิตสูงแม้ค้าขายก็จะดีมีกำไร ท่านผู้เกิดวันพฤหัสบดีหรือเดือนเก้าเดือนสามได้แก่ควานช้าง ท่านว่าผู้นั้นมักตกระกำลำบาก ต้องรับอาสาคนอื่นจนไม่เป็นตัวของตัวเอง ทำราชการงานอาชีพมักฝืดเคือง ไม่มีทรัพย์สินเหลือเก็บ แม้จะมีทรัพย์ได้มาก็เก็บไม่อยู่ จะเดือดร้อนเกี่ยวกับคู่ครอง ท่านผู้เกิดวันศุกร์หรือเดือนสิบเดือนสี่ได้แก่ พระยาขี่นาคราช ท่านว่าผู้นั้นมักมีทิฏฐิมานะ ยิ่งในหน้าที่การงานของตนเอง เป็นคนใจร้อน โกรธง่ายหายเร็ว ทำราชการจะก้าวหน้า อาสาเจ้านายดี ทำเลือกสวนไร่นาพอประมาณตัว แม้ค้าขายมักขาดทุนเพราะไม่มีลูกค้า สรุปใจความท่านผู้เกิดปีมะเส็ง คนเกิดปีนี้ท่านว่าเป็นคนเอาการเอางาน รักตนสงวนตัวอยู่สักหน่อย เย่อหยิ่งจองหอง ภูมิใจตัวเอง ว่าเด่นในทางผิดๆ มักมีทิฏฐิมานะ ใจน้อย โกรธง่ายหายเร็ว มักชอบอยู่สงบตามสภาพบ้านนอกชนบท พูดจาไม่ระวังปาก มักมีศัตรูมาก หากมีความรู้น้อย มักตั้งตัวลำบาก จะมีนิสัยเป็นนักเลงคนอันธพาล แสวงหาเลี้ยงชีพในทางมิจฉาชีพ หากได้รับการศึกษาดีมีความรู้พอประมาณ จะได้เป็นใหญ่เป็นหัวหน้าคนทำกิจการงานก้าวหน้า มีชื่อเสียงดีเด่นได้รับเกียรติในวงสังคมทั่วไป สภาพส่วนตัวทั่วไป มักเป็นคนไม่สู้จะใฝ่ใจกับวงสังคม มีที่ทางบ้านเรือนไม่เป็นที่ มักมีการโยกย้ายไปอยู่โน่นมานี่เสมอๆ วัยเด็กลำบาก วัยกลางคนดี วัยชราพอประมาณ เป็นชายท่านว่ามักมีปมด้อยในชีวิต ไม่คิดสู้กับสภาพสังคม เป็นหญิงท่านว่ามักอาภัพผัว มักมากในกามารมณ์ มากชู้หลายผัว เชื่อคารมผู้ชายเอาง่ายๆ โดยไม่ค่อยมีเหตุมีผล ปีมะเส็งธาตุไฟ ท่านว่าสังคมสมาคมไม่เป็น เพราะไม่มีจิตวิทยา ชอบอวดอ้างตัวใหญ่โต ทั้งๆที่ใหญ่ไม่จริง เป็นชายมักนิสัยร้อนรน วุ่นวาย ทำราชการดี ทำการค้าพอประมาณ จะมีคู่ครองดีมาก หากเป็นหญิงท่านว่ามักอาภัพ จบการทำนายลักษณะท่านผู้เกิดปีมะเส็งธาตุไฟไว้แต่เพียงเท่านี้